สุดท้ายอุ้ยงานสวยมากเอาตอนแรกนึกว่างานจะแมนว่ะ งานไม่แมนนะ พี่นนท์
ไม่แม้มันฟุ้งฟิ้งอยู่ มันฟุ้งฟิ้งอยู่
งานน่ารักมาก เดี๋ยวหนูจะให้ดูงานคร่าวๆนะแม่นะ คือเล่นของเล่นจนผันตัวเป็นแม่ค้ามันแปลกๆปะ คือยังไงแปลกๆมาทุกคน
กระถาง
มา
ใช่ใช่มีแค่เจ็ด
อันนี้น่ารักมากแกใครเลี้ยงแมวต้องมีป้าเนี้ย
โอเค
ราคาดีมาก
ครับอันนี้ฉันกรีดร้องฉันเก็บหนึ่งบล็อกหนูเก็บหนึ่งบล็อกอันเนี้ย
แล้วลบออกไปหนึ่ง
ยกหนูบอกว่าหนูเก็บหนึ่งบล็อก
นะฮะ
ลบออกไปหนึ่ง
ลบไปแล้วทั้งหมดมีเจ็ดใช่ไหม
แมวหนูมาดูเรามาดูงานน้องกัน
ทั้งบล็อก
น้องน่ารักมาก อุ้ย
อุ้ยเยอะด้วย
สองสี่หกแปดสิบได้แมวสิบตัว
เยอะ อ่า
ตัวละร้อยหกสิบบาท
แกรอดูงานก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกรหัสหนึ่งพันหกร้อยบาทนะอุ้ย พี่พีระวังมือ
ระวังระวังจะเอาให้ทุกคนดู ตรงนี้
พี่พีไปทำรหัสต่อเลยเดี๋ยวมันไม่ทันไล่ต่อเลย
ได้ค่ะ
เป็นไรอะบุ๋มคือเนี่ยเห็นไหมไม่เด็กขาวก็ต้องเด็กดำ แก พี่นนท์
โอ้ยตัวใหญ่เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
น้องมีไข่ด้วย
ทำไมมันสีนะ
เฮ้ยน่ารักมาก
เดี๋ยวนะทำไมเยอะมาก
แก โอ้ยน่ารักมากพี่พี
เอ หนึ่งหนึ่งห้านะครับ
ท
เออน่ารักนะ
เอหนึ่งหนึ่งสี่เอหนึ่งหนึ่งสี่ใครเอาพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวนี้
เอหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
เอหนึ่งหนึ่งสี่
อ้าว เขาบอกขอดูไข่หน่อย
น้องไข่น้องไหม
แย่มาก
มีตูดด้วยแกแล้วมีเตียงน้องด้วย
เหี้ยเท่าไหร่
เอ หนึ่งหนึ่งสี่เร็วฉันประทับใจตรงที่น้องมีไข่อ่ะ
แปด
ฉันจะไปตั้งไว้ในตู้แมวสามสีฉัน
น้องมีไข่ สี
มันเกินไปไม่เกินไม่เป็นไปมันดึกแล้ว
เอาเลยเอาเลยว่าไง
เพราะอะไรกัน
พี่พีเดี๋ยวหนูบอกให้พี่พีมาอยู่ตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้เท่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอต่อให้เสร็จก่อน
เอหนึ่งหนึ่งสองบู เอ่อ
แต่ หนูมีจำนวนหนูจะให้พี่ในราคาที่พิเศษกว่านั้น แก้ราคาให้ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจความเข้าใจพี่เก่งยัง
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เวลาอยู่กับหนูอะ
ขอตั้งรหัสก่อน
เข้าใจยัง
เอามารหัสเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวหนูเอาให้
ยังใช่ไหม
เอาเลยหนูแก้ราคาให้ตอนแรกเท่าไหร่
เอาเลยเหรอ
พี่นนท์บอกเบื่อมาก
เบื่อมากนักบัญชีเบื่อมาก
มีสองสีมีสีน้ำตาลกับสีชมพูนะคะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งรอรหัสนะใจเย็น
เดี๋ยวพี่รอนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่นนท์แก้ให้พี่นนท์แก้ราคาตามหลังได้
ครับ
อันนี้ตั้งไว้แบบนี้
อันนี้ราคาถูกมาก
ราคาดีสุดแล้วอะไปต่อเพราะว่าอันนี้คือตัดให้ในช่วงที่
เห็นเลย
ทำรหัสไม่ทันตามหลังอันนี้แกะตัวอย่างได้ไหม
นี่ ไม่ได้แต่ว่าน่ารักมากสิบสองตัวสิบสองตัวแล้วงานสวยด้วย
อันนี้
อ๋อ เรากดเลย
นี่ Toy Story อ่ะขึ้นพี่พีต้องเอาพวก Toy Story มา อุ้ย
อุ้ยโทษครับ
บูไปไหมใครพิมพ์ใครจะเอาพิมพ์นะล่ะน้องบูนะกลับไปขายราคาเท่าเดิม ชื่ออะไรอ่ะพี่พี
น้องชื่อสุริ
น้องซูรีเนี่ยมันมันไม่เห็นเนี่ยมันมีกล่องเดียวใช่ไหม
อ่ะ ราคา
มัน
มี
มันมีหลายกล่องแต่เปิดได้เปิดไหม
เพราะมันไม่เห็นงานอะรู้มันเนี่ย
งั้น
อือหืออยู่ไม่เผินผ่านไม่ได้เลยนะได้พี่นนท์
แต่มาสิบสองตัวเลยนะสิบสองตัว
เห็นไหม ใช่มันเยอะนะ
คือมันไม่ได้เปิดอะ
ได้ได้งั้นตัดเหลือเจ็ด
เดี๋ยวเจ็ดนะ
ใช่ เอ หนึ่งหนึ่งหกเหลือเจ็ด
คือตัวย่อยเดี๋ยวค่อยไปนี่อีกทีหนึ่ง
ชมพูนะครับเอหนึ่งศูนย์แปด
ทำไมชอบเป็นอย่างเงี้ย มือมันไม่ดีหรอ
ได้ด้วย
ว่าน่ารักนะแกะดูสิ
ได้ตัวเลย
คือได้แบบขี่อวกาศอ่ะ
ใครเข้า
อุ้ย
บูชมพู เอ หนึ่งศูนย์แปดนะครับ
แม่น่ารักปะอ่ะน้องเป็นงานประมาณนี้นะคะน้องจะเป็นงานประมาณนี้นะคะ
เหลือแค่ห้ากล่องนะครับ
เหลือแค่ห้ากล่องสุดท้ายฮะงานน่ารักนะครับ
อันนี้เป็นงานเหมาบล็อกนะครับ เหมาบล็อกนะ
เป็นนี้นะ
ทักแชทก่อนนะครับ
เหลือแค่ไม่กี่กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ
เกินไปปะ พี่เอฟคืนนี้แล้วไปเปิดร้าน เร็วๆเชื่อหนู
เดี๋ยวนะทำไมมันขึ้นเยอะจังวะ
เอ หนึ่งหนึ่งหก
อ๋อ เอ หนึ่งหนึ่ง
เชื่อหนูหนึ่งพันแปดร้อยคนมาทำอะไรกันคะ
เอ็น
ลอกลอกเร็ว
เอ หนึ่งหนึ่งหกนะครับเมื่อกี้ซูรินะ
Power Puff คอใหม่มีไหม
อันนี้ เอ หนึ่งหนึ่งหก
ราคา
นะครับ
ปวดหลังอ่ะเอายกบล็อกไหมล่ะหนูจะไปตามหาให้
ทักแชทก่อนนะ
ทักแชทก่อนนะ
เอาที่โละก่อนแม่เอาขายโละให้หมดให้ลองโชว์ศักยภาพก่อนแล้วโอนเงินก่อนตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะได้โชว์ศักยภาพคุยกับเขาต่อได้
โอเค โอเคค่ะ
คือถ้าขายหมดไม่หมดนี่คือเขาไม่ให้แล้วเนี่ย
แว่น ขอราคา
เท่ากัน
เท่ากันเลยนะ
เหมือนกัน
พี่บอลรอถึงหลับไปถึงสวรรค์แล้วตอนเนี้ย
อืม
ไม่แล้วแล้ว
มีสวีทบีนไหมเธอชอบสวีทบีนเหมือนฉันเลยนะ มาต่อมาให้นี่มา
อ่านี่ไงนี่นี่นี่
Toy Story
อ๋อเอาเอา Crybaby นี่ก่อน
ครับ
อันนี้น่ารัก
ไหน Crybaby
ไม่ใช่ Crybaby Cos Baby มันเป็น
คอร์สเบบี้
Iron Man ภาคแรกนะไม่มีของแล้วนะครับ
ทำไง ทำงานมันเลย
ข้างในมันก็จะมีตั้งแต่ Mark One จนไปถึงตัวหลังเลย
อันเนี้ยมีกล่องเดียวเนี่ย
มี
เก็บ
มีแค่ไม่กี่กล่องนะ Iron Man นะ
ได้
Cos Baby ของ
สวยนะ
เก็บไปปล่อยเอง
อ่า
ของ Hot Toy นะ ซึ่งไปลุ้นเอา Secret น่ารักมาก เอ หนึ่งศูนย์สอง นะ เอ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ใครเอาเอาเหมาบล็อกไปเลยนะ นี่
อ๋อ ก็แล้วแต่นะ
แต่มีแค่เท่าไหร่
พี่แจ็คมี
มีแค่เจ็ดหกกล่อง
เอหนึ่งร้อยสองหมดแล้ว
โอเคขอบคุณนะครับ
มีหนึ่งร้อยสองนะ
เอ หนึ่งร้อยสิบหกหมดแล้วขอบคุณครับ
หักออกหนึ่งค่ะพี่นนท์ขอให้ได้สีชมพู
ทำแล้วค่ะเรียบร้อย
ตัว
จะได้เอาไปให้พี่เก่ง
ตัวนั้น
พูดให้ชื่นใจสิแปลกๆ
รวมนั้นกล่องเป็นกล่องที่สี่
แม่โอนเงินวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้เลยพี่แจ็คหน่อย
เดี๋ยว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 
จะเอาใช่ไหม
เดี๋ยวเอามาให้ราคาดี
เดี๋ยวรอ
มี
ด้วยเว้ย
แป๊บนึงนะ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอยากได้ตัวไหนพูดก่อน
โอ้โห
แต่ขอโอ้โหดูหนูดิ
ได้อะไรมา โอ้โหหน้าเหมือนหนูเลย
พี่นนท์
ไหนอุ้ย
แล้วเขียนว่าเปิดตัวอื่นเถอะ
เปิดได้
คือทำไมหนูเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เปิดได้โลอ่ะ
เขาขอเปิดตัวหนึ่งหนูเปิดตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็
โทษครับ
ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ โอ้โห
เฮ้ยแต่งานตัวเบอร์เริ่มเลยนะน่ารักมากครับ งานน่ารักมาก เดี๋ยวเปิดตัวน่ารักให้ดูเพราะบุ๋มไม่ค่อยมีโชค
พันแปดหนูไม่ขายเพราะหนูช็อต พี่นนท์แก้ราคาเลยค่ะ
ฮะฮะฮะพันแปดไม่ขายขายเท่าไหร่คะ ขายเท่าไหร่คะ
อุ้ย
ยกบล็อกมีแปดตัว
สองร้อย
มีกี่ตัวนะแปดตัว
ประมาณ ใช่สอง
ขอ
ตกตัว
ร้อยนิดนึง
ขอนี่นะ
ละสองร้อยนิดๆปะ
สองร้อยหกบาทนะครับ
รหัสคือแล้วเอาให้ทันเพราะมีน้อย
เอ
เอ หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะไปเริ่ม เอ หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
พันหกร้อยห้าสิบ
แต่พี่ได้ยกบล็อกในราคานี้ลด
มีแค่ห้ากล่องเองนะครับ
น้องเป็ดน้องเป็ดหมดค่ะต้องไปรอที่บ้าน
สี่สี่ ได้เดินเหลือห้าก่อน
เธออยากได้อะไรอีกเร็วๆเธออันนี้น่ารักมากที่วันนั้นฉันแกะให้ดูในไลฟ์เห็นปะ
เหลือแค่สองบล็อก เหลือแค่สองบล็อก
คือราคาดีมากอันนี้คือราคาที่ยกบล็อก
อันนั้นได้ละ
อันนี้ได้แล้ว
เลย
ได้ละ
คือราคาที่ยกบล็อกใช้คำว่ายกบล็อกเลยนะเป็นแมวมาลีและเป็นงานของท็อปทอยซึ่งดีมากทักข้อความเพจก่อนแล้วเข้ามาพิมพ์รหัสระบบ
อันนี้รหัสอะไร
ขายคนเออได้
ผมจะดูดนะรหัสคือ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะใครเอาพิมพ์ได้เลย
นี่เปิด ทักแชทก่อนนะครับ
มีวันพีซหลงมาไหมไม่แน่ใจ
พิมพ์แล้วมันไม่ดูด
อันนี้เป็นคนที่ขายยกบล็อกให้หมดตรงนี้ก็คือจะเป็นราคาปกติแล้วนะคะนะใครเอารหัสคือ
พิมพ์แล้วไม่ดูดพิมพ์แล้วไม่ดูด
เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จบไลฟ์หนูลบไลฟ์แล้วไม่ใช่ราคานี้
โอเค เรียบร้อย
หมด อ่านี่อันนี้น่ารักมาก
โอเคไปต่อตัวนี้ซาริโอน่ารักสุดๆ
พันแปด
พี่นนท์
ได้ได้ ได้
ทิ้งไม่ได้เลยนะ
ทิ้งเลย
ทิ้งไม่ใช่ไม่ได้เลยนะ
อ๋อ ใช่เป็นเนี่ย
ใครจะเอาหนูลดให้
หนึ่งสองสามเก้าสิบ
แก้ราคาเลยค่ะ
เท่าไหร่ โอเคแล้วตอนนี้
เดี๋ยวแก้ราคาให้
เอาว่ามาว่ามา
พันห้าร้อย
พี่นนท์มันอันไหน
มันมี
พี่นนท์จะ มาขายพันแปดมันไม่ได้ค่ะ
ไม่นักบัญชีตั้ง
น่ารักมากเธออันเนี้ยคือตัวนี้น่ารักมากมันจะต่อกันมาเป็นชิงช้าพี่ยกครบบล็อกไปนะพี่จะได้เป็นน่ารักมากมันจะเป็นชิงช้าสวรรค์แบบนี้
ไอ้ ถาม ราคา ขายอะไร ไม่บอก ไม่ได้
คือน่ารักมาก ใครเอาวันนี้รหัสคือ
ขายอะไร
เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งปกติเขาขายไม่ใช่ราคานี้นะ
ขายอะไร
เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ได้ครบบล็อกแล้วเป็นชิงช้าสวรรค์แบบนี้
ห้าหกเจ็ดแปด
เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีจำกัดใครเอาพิมพ์ได้เลยน่ารักมากแล้วงานน่ารัก
สิบสองกล่อง
ใครเป็นสายซาริโอเอาได้เลย ราคานี้มันแบบไม่ได้อ่ะอุ้ยแกดูน้องดิ ดูดิหก
จริงๆได้ยกบล็อก
เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีกี่บล็อกมีแค่ประมาณสิบกว่าบล็อก มีแค่สิบกว่าบล็อกใครเอาพิมพ์ได้เลย
คนมันไม่ขึ้นต้องทักแชทก่อนนะ
ทักข้อความก่อน
เดี๋ยวนะววิธีการ F คือทักข้อความเพจก่อนนะครับ ทักข้อความเพจเหมือนส่งข้อความไปที่เพจอะแล้วค่อยกดรหัสหน้าไลฟ์นะมันถึงจะไลฟ์ติดอะครับไอ้ยมันถึงจะซื้อได้อะ
แปดตัวนะบล็อกหนึ่งอ่ะ
งานดีนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกตัว
คือมันต้องต่ออันเนี้ยงานก็ต้องต่อแล้วปกติอุ้ยดูดิอะดูงานเขา
เอ้าได้คุโรมิ ได้คุโรมิมา
เออน่ารัก
อุ้ยทำไมหนูได้หวานจังอะ
เออมันมีตรงนี้อ่ะ
แล้วอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยนะมันมีอะไรหัวอย่างนี้ของมันด้วยนะครับ
รวบเลยเพราะว่าอันเนี้ยแนะนำว่าต้องซื้อครบบล็อกเท่านั้นน่ารักสุดๆหมดค่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้ โอเค
โอเค
อันนี้ทำอาหารแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ทำแล้วแบบ
น่ารักมาก
อันนี้น่ารักมากจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน นี่ เรามีแมวกวักที่มีก้ามมาถ้าใครเคยเห็นเนาะ
มันเกินไปไม่เกินไม่เป็นไปมันดึกแล้ว
เอาเลยเอาเลยว่าไง
ทะเลาะอะไรกัน
พี่พีถึงจะบอกให้พี่พีมาอยู่ตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้เท่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอต่อให้เสร็จก่อน
เอหนึ่งหนึ่งสองนะฮะอันนี้นะครับ เขาบอกพี่ขยันสุดๆขยันจริงครับผม
ได้
โอ้โหคนทำงานสามสี่ห้าหกคนบอกพี่พีขยันคนเดียว
<laughs>
ดี ว่าจะไม่พูดแล้วขอพูดเลยเถอะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับจะเป็นแบบแมวอย่างนี้แต่มันน่ารักนะงานอ่ะมันเป็นแมวแบบกล้ามโตอ่ะ
พันสองนะ เอาไหมเอาไหม
มันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวนะ
บอกรหัสเลย
เอ หนึ่งหนึ่งสองครับที่ตัวมันเป็นแมวกล้ามใหญ่ๆเป็นแมวกวักนี้นะครับ
อ่า
งานเป็นนี้
แอมเบอร์มีกี่กล่อง
ใครจะเอานะครับเอหนึ่งหนึ่ง
วันนี้เก็บเองอยู่เลย
แอมเบอร์มีกี่กล่องบอกมา
สองเนาะเอาไปเล่นน่ารัก
สี่
อันนี้มันเป็นหน้าตาอย่างนี้เห็นไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่
ได้แมวตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกตัวครับ
ฮะ
พันสี่
เอ หนึ่งหนึ่งสองยังเหลือนะ
ก็ถึงบอกไงว่าไม่อย่างนั้นนะ
อะไร
จำได้ว่าเคยซื้อหกเจ็ดร้อยอะตัวอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้สวย เอ หนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นแมวสีนี้ เป็นแมวกวักอันนี้สวยนะ
เหลือแค่หนึ่งกล่องนะ
แล้วก็หนึ่งกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ
อันนี้เป็นเหมากล่องนะครับ
อันนี้เป็นเหมาบล็อกเนาะ
พันสองครับ
นี่
พี่นนท์
มีอะไรมีแบบ
น้องรักฉันเก็บเองหนึ่งบล็อกค่ะออกเรือบล็อกหนึ่งรักน้อง
อย่างนี้ด้วยนะ อะไรสักอย่าง เอ หนึ่งหนึ่งสองนะเหลือบล็อกสุดท้ายนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
หกเจ็ด เจ็ดบล็อก
อ่ะอ่ะหนูขึ้นต่อเลยค่ะ
ตั้งราคา
มาจ้าเอ้ยพี่พีนอันนี้เก็บให้มันดีเดี๋ยวมันหาย
ครับ
ต่อไปอันนี้
ตั้งราคานี้หน่อยนะ
อันนี้แกะได้ใครอยากได้เซ็ตเจ้าหญิงยกมือขึ้น
เข้าไป
ใครอยากได้เซ็ตเจ้าหญิงไหมจ๊ะ
เท่าไหร่
เซ็ตเจ้าหญิงค่ะมีสองสี่หกแปดมีแปดจุ่มขายยกบล็อกนะไลน์นี้ขายยกบล็อกนะคะเดี๋ยวให้ดูงานคร่าวๆเดี๋ยวหนูจะให้ดูงานคร่าวๆนะแม่นะ
ไลน์นี้ขายยกบล็อกอย่างเดียวนะ
คือเล่นของเล่นจนผันตัวเป็นแม่ค้ามันแปลกๆปะ คือยังไงแปลกๆมาทุกคนทุกคนว่ามันแปลกๆปะ
เอ๊ะมันต้องลบหนึ่งนะถ้าเปิด
อ๋อเปิดแล้ว
อ้าว
เปิดใช่ไหม
เปิด
เออ
โอเคครับ
เหลือหกมีแค่หกกล่องนะ
มีหกบล็อกเท่านั้นจ้าเจ้าหญิงมามีแค่หกบล็อกเท่านั้น โอ้โหฉันเป็นอะไรกันไม่รู้เวลาฉันเปิดกล่องจุ่มทีไรถ้าไม่ได้เซนโดเรล่าก็ต้องได้จัสมินแต่ซึ่งชอบจัสมินเนี่ยไม่ติด
อ่าเจ้าหญิงใช่ไหมหนึ่งหนึ่งห้าใช่ไหมหนึ่ง
ยกเซตยกบล็อกจบยกเซตยกบล็อกจบ เจ้าหญิงใช่เจ้าหญิงเธอฉันรู้ว่าพวกเธอต้องชอบสิ่งนี้ พวกเธอชอบสิ่งนี้แน่นอน ดีชอบยกบล็อกเห็นไหมจบแล้วราคาดีราคาที่แบบหาที่ไหนไม่ได้ ราคาก็คือ ล้านแตก